คุณอย่าใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความลังเลสงสัยนะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณไปต่อไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีศักยภาพนะคะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะมีชีวิตที่ไปต่อไม่ได้ หมดไฟเบื่อหน่าย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาหนทางยังไง ทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมากระตือรือร้น และอยากจะลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะ สาเหตุหลักๆของคนส่วนใหญ่นะคะ ก็คือความสงสัยในตัวเองสงสัยในศักยภาพของตัวเอง สงสัยในความสามารถของตัวเองว่า เอ๊ะ สิ่งที่ฉันทำลงไป สิ่งที่ฉันคิดว่าอยากจะทำ สิ่งที่ฉันตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย ถ้าฉันลงทุนทำไปเนี่ย มันจะเจ๊งไหม มันจะมีอุปสรรคอะไรไหม แล้วฉันจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า นี่คือความลังเลสงสัยในศักยภาพของตัวเอง ทั้งที่ตอนแรกในการตั้งเป้าหมายนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการตั้งเป้าหมาย และอยากจะทำตัวเองเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ในระหว่างทางมันก็มักจะมีอุปสรรค มันก็มักจะมีปัญหาโผล่เข้ามา มันทำให้เราตั้งคำถามตัวเองว่า หรือว่ามันไม่ใช่เราหรือว่ามันไม่ใช่ทางของเรา เราควรจะไปต่อ หรือว่าหยุดแค่นี้ดีนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนกับตัวเอง ยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะคะ มันจะมีคำถาม มันจะมีข้อสงสัย และมันจะมีความลังเลตลอดเส้นทางที่เราเดินไปสู่ความสำเร็จของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ที่ครูเอามาถ่ายทอดเนี่ย มันคือกุญแจสำคัญที่มันจะทำให้เราเนี่ยรู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แล้วรู้ศักยภาพของตัวเองว่า ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ เกิดมาเนี่ยมีศักยภาพเต็ม 100% ที่จะทำเป้าหมายตัวเองให้สำเร็จ คนที่เขาสำเร็จระดับโลกมีศักยภาพขนาดไหนนะคะ ตัวเราทุกคนเลยนะคะ ก็มีศักยภาพไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน แหล่งพลังงานเดียวกัน คือเรามาจากซอสของจักรวาล คือมาจากโลกควอนตัมที่เป็นพลังงาน ควอนตัมคืออะไรก็บอกไปแล้วนะคะ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้สรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือธรรมชาติทุกอย่างบนโลกใบนี้มันคือพลังงาน กลุ่มพลังงานมันก็คืออะตอมนะ แล้วอะตอมเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีองค์ประกอบเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยทุกคนบนโลกใบนี้ก็มีศักยภาพที่เท่าเทียมกันนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะรู้ อยู่ที่ว่าใครจะดึงศักยภาพของตัวเองน่ะออกมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนที่เกิดมาตอนที่เกิดเนี่ยศักยภาพเราเท่ากันนะคะ แต่ด้วยความที่เราโดนเลี้ยงดูต่างกัน การศึกษาต่างกัน วัฒนธรรมทางสังคมต่างกัน ศาสนาต่างกัน เชื้อชาติต่างกัน อยู่กันคนละประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนอ่ะโดนหล่อหลอมมาไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้เราเนี่ย ลืมศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ลืมจุดประสงค์ที่แท้จริงที่เรามาเกิดบนโลกใบนี้นะคะ นักปรัชญาเขาก็ได้เปรียบเปรยนะคะ ว่าคนเราเกิดมาน่ะเหมือนกัน แต่เราโดนห่อหุ้มด้วยวัฒนธรรมทางสังคมการศึกษาที่ต่างกัน เหมือนกับเปลือกหอมที่มันทับซ้อนกันเป็นชั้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 นนะคะ ตอนนี้นะคะ เรารู้ความรู้นี้แล้วเนี่ยให้เราใช้ความรู้เนี้ยปอกเปลือกหอมนั้นออกทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นนะคะ แล้วเราก็จะเห็นศักยภาพที่แท้จริงของเรา ว่าเราเนี่ยสามารถเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราอยากจะเป็นทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราอยากจะทำนะคะ คุณมีศักยภาพมากขนาดนั้นนะคะ แต่คุณแค่หลงลืมไปเท่านั้นเอง ลองเข้าสมาธิบ่อยๆ ให้คุณกลับไปถามตัวเอง ให้คุณกลับไปถามตัวตนที่แท้จริงของตัวเองจริงๆนะคะ ว่าคุณมีความเชื่อมั่น และมั่นใจในความสามารถของตัวเองว่าคุณสามารถที่จะทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ตัวคุณเองสามารถตอบตัวเองได้นะคะ แต่คุณต้องถามตัวตนที่แท้จริงของตัวเองจริงๆนะคะ และวิธีการที่จะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมีวิธีเดียวเลยนะคะ ก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ การนั่งสมาธิเนี่ยมันจะสามารถให้เราเปิดมิติเชื่อมต่อกับโลกภายในของเราได้นะคะ และโลกภายในของเรานั่นแหละมันคือตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่การตอบตัวเองแค่ระดับความคิดนะคะ แต่คุณต้องเข้าถึงโลกภายในของคุณเพื่อที่จะให้คุณได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณจริงๆค่ะใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถเขียนกันเข้ามาได้เลยนะคะ และถ้าใครชอบความรู้แบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ